เพราะฉะนั้นธนาคารกลางเองจึงสามารถที่จะพิมพ์แบงก์ดอลลาร์ออกมาได้อย่างไม่จำกัดตามข้อตกลงของ IMF โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีทองค้ำนะครับ ด้วยเหตุนี้เป็นสาเหตุที่ว่าตอนนั้นสหรัฐอเมริกาจึงพิมพ์แบงก์เองนะครับแล้วก็กลายเป็นที่มาของเกิดความไม่เชื่อมั่นและในระยะต่อมาก็มีคนที่ทำคล้ายๆกับสหรัฐแต่ไม่เรียกว่าเป็นการพิมพ์แบงก์เองนะครับก็คือเขาเรียก QE นะครับคือ มาตรการ QE ก็คือ easy money นะครับก็คือคล้ายๆกับว่า สามารถที่จะมีวงเงินกู้ที่สูงกว่าปกติแล้วก็มี ธนบัตรของประเทศนั้นๆมาช่วยนะครับก็คือติดหนี้ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็เลยทำให้ วิกฤตของเรื่องการเงินเนี่ย ก็เพิ่งจะผ่านพ้นไปเนี่ยนะปีนี้ 2019 เนี่ยนี่คือดูก็เป็นซบเซาไปในช่วงใหญ่ๆช่วงหนึ่งเลย นะครับเพราะฉะนั้นธนาคารสหรัฐเนี่ยได้พิมพ์ในช่วงนั้นนะครับพิมพ์ออกมาค่อนข้างเยอะมากถึง3เท่านะครับเพราะว่า1คือเงินที่พิมพ์ออกมานั้นเป็นเงินที่ใช้ในการซื้อสินค้าหรือจ่ายหนี้ สินค้า นะครับที่นำเข้าของสหรัฐเท่านั้น2คือมาตรฐานชีวิตของคนสหรัฐ จึงสูงที่สุดในโลกเพราะเขาสามารถพิมพ์เงินฟรีๆออกมา ซื้อสินค้าได้นี่แหละนะครับทั่วโลกนะครับลงทุนนะครับในประเทศอื่นๆเพื่อหากำไรส่งเข้ากับประเทศนะครับ ในกรณีก็คือสหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาก็นำดินดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินสำรองแล้วไปซื้อน้ำมันมาบริโภคเพื่อนำเข้าผลิตภัณฑ์ ไว้ขายในสหรัฐต่ออีกนะครับซึ่งเป็นวงจรที่ไม่รู้จบนะครับซึ่งอันเนี้ย เป็นสิ่งที่สหรัฐใช้มาตลอดนะครับ คราวนี้ ด้วยเหตุนี้ซาโตชิเองจึงคิดคอนเซปต์ที่เรียกว่า Bitcoin ขึ้นมานะครับซึ่งคอนเซปต์ของ Bitcoin เนี่ย นะครับเกิดขึ้นในปี 2007 นะครับ โดยที่แนวคิดเนี่ยนอกจากจะออกจากระบบการเงินเดิมๆที่มีรัฐบาลกลางเป็นผู้ควบคุมแล้วยังหนีจากปัญหาที่มีเงินในรูปแบบปัจจุบันเนี่ยที่ขาดความเป็นส่วนตัวโดยคนที่เปิด ประเด็นนี้ก็คือเป็นบุรุษนิรนามชื่อซาโตชิ นากาโมโตะนะครับซึ่งในภายหลังก็รู้นะครับว่าเขาเป็นใครนะครับนั้นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ชื่อซาโตชิ นากาโมโตะเนี่ยนะครับได้ คิด เงินสกุลดิจิทัลขึ้นมานะครับอ้างอิงอยู่บนการถอดรหัสสมการคณิตศาสตร์โดยจุดประสงค์ก็คือสร้างเงินสกุลใหม่ที่เป็นอิสระจากรัฐบาล กลางและธนาคารสามารถใช้แลกเปลี่ยนนะครับ ได้ทั่วโลกและมีค่าธรรมเนียมที่ถูกติดดินหรือไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะครับ เพราะฉะนั้น Bitcoin เนี่ยนะครับจึงจะเป็นสกุลเงินดิจิทัลสกุลแรก ซึ่งปัจจุบันก็มีเยอะแล้วนะครับ สร้างขึ้นมาด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับ Bitcoin ไม่มีรูปร่างและไม่สามารถจับต้องได้เหมือนธนบัตรนะครับเหมือนเงินเหรียญทั่วไป ถูกสร้างด้วย กลุ่มพัฒนาซอฟต์แวร์กลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้กันทั่วโลกนะครับ ซึ่งณตอนนี้เราเรียกสกุลเงินแบบนี้ว่าคริปโตเคอเรนซีครับ งั้น Bitcoin มีจำนวนจำกัดนะครับ สามารถ ถูกสร้างขึ้นมาได้จำนวนจำกัดคือ 21 ล้าน Bitcoin นะครับ แต่1 Bitcoin สามารถแตกได้ 6 ระดับนะครับ จะสังเกตว่าอย่างเงินบาทเราเนี่ยได้ถึงสลึงใช่ไหมครับ ก็1ส่วนร้อยใช่ไหมครับ ก็คือเราแตกได้ถึง100นะครับ ก็คือมี 1 สลึงเนี่ย รวมกัน100สลึงเป็น 1 บาท แต่ในกรณีของ Bitcoin คือหลักที่ 6 นะครับ ก็คือ มี 0.000001 นะครับ ก็คือว่าหลักที่ 6 นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ Bitcoin จึงสามารถแตกแยกย่อยไปหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดเขาเรียกซาโตชิเพื่อให้เป็นเกียรติกับคนที่คิด นะครับงั้น Bitcoin เองเนี่ย มีจำนวนจำกัดนะครับ ไม่สามารถสร้างเพิ่มแล้วนะครับ ด้วยเหตุนี้จึงมีลักษณะที่เกิด ปริมาณมัน มีจำกัดเนี่ยมันจึงเกิด value ขึ้นมานะครับ นั้นการใช้เทคโนโลยีของ Bitcoin นั้นเป็นรูปแบบของที่ไม่มีใครเป็นคนควบคุม